วันนี้แม่เหมียวทำเค้กค่ะ เค้กกล้วยหอมค่ะทุกคนมาดูซิว่าสุกหรือยัง สุกแล้วหรือยังนี่ค่ะ ว้าว สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว สุกแล้ว งามๆเลยค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอมค่ะทุกคน กล้วยหอมของเราเหลือนะคะ แม่เหมียวก็เลยมาทำเค้กให้เด็กๆ เค้กแบบนึ่งนะคะ เค้กกล้วยหอมแบบนึ่งค่ะ นึ่งใส่ถ้วยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็จะทำการอบนะคะ อบโดยใส่พิมพ์ พิมพ์นี้นะคะ อันนี้เราจะใช้เครื่องอบลมร้อนนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบนาที ลองดูค่ะ ส่วนอันนี้เราใช้วิธีนึ่งค่ะ นึ่ง แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ นึ่งได้สักพักแล้วค่ะ มาดูนะคะ อัปเดต อัปเดตเค้กกล้วยหอมว้าว ว้าวว้าวว้าว ฟูแล้วค่ะ ฟูแล้ว เรานึ่งไฟอ่อนๆนะคะ นึ่งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แต่ยังไม่ฟูนะคะ ดูจากข้างนอก เริ่มเหลืองแล้ว เราต้องลดไฟอีกนิดนึง ลดไฟลงนิดนึงนะคะ อ่า ไฟอ่อนๆ มันจะได้ไม่ไหม้ก่อนสุก <laughs> นะคะ เค้กกล้วยหอมแบบนึ่งค่ะทุกคนมาดู สุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เด้งดึงเลยนะเนี่ย ดึงดึงดึง ว้ายร้อน เค้กกล้วยหอมแบบนึ่งค่ะ สุกแล้วค่ะ งามๆเลยนะคะ แม่เหมียวจะผ่าครึ่งนะคะ ผ่าเป็นแฉกให้เขาสุกทั่วกันนะคะ อันนี้ก็สวยแล้ว สวยงามสุกแล้ว แต่ว่ารสชาติเรายังไม่ชิมนะคะ เราไปชิมรสชาติกันค่ะ เค้กกล้วยหอมของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมดูร้อนนะคะ ร้อนๆเลย เดี๋ยวแม่ตักให้รอแป๊บหนึ่ง
กินหอม
หอมมากเหรอ อืม สุกทั่วกันเลย เด้งดึงมากเลยนะคะ เค้กกล้วยหอม อัน
อร่อยมากค่ะ
อันนี้แบบสุก สุกมากๆเลยนะคะ หอมๆเลย ลองดูซิ
อร่อยมาก
อ่า เราใส่หวานน้อยเนาะ
ใช่
หวานน้อยมากเลย เราก็เลยต้องใส่นมนะคะ
นมข้นหวาน
เราเอานมข้นหวานมาใส่นะคะ เราใส่ตรงนี้ดีกว่า แล้วเวลานั้นเราค่อยจิ้มนะ เราจิ้มนมข้นหวานตรงนี้นะ อืม เด็กๆชอบมากเลย อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก เดี๋ยวตัวนี้แม่จะตักให้นะ มัน มันร้อนนะ อืม โอ้ ใส่พิมพ์ตัวนี้สวยมากเลยเนี่ย
มันไม่ติดเลยอ่ะ
ใช่ นะ
ดึงๆมาก
ดึงๆเลยนะคะ อืม เด้งดึงมากเลย แต่รสชาติ อืม หวานน้อยนะคะ เราต้องเลย
เหมือนพิซซ่าเลย
เลินพิซซ่าเลย เราต้องจิ้มแบบนี้ ใครจะอ้ำ ร้อนนิดนึง กัดนิดๆนะ
เข้า
อืม ใส่นมแล้วเป็นยังไง อร่อยไหม อืม เยี่ยมเลยใช่ไหม ครับ อืม อร่อย อร่อย กินเค้กกล้วยหอมด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อุ้ย